วันนี้เนี่ยย้อนเวลากลับไปเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะมีภาพนี้ของผมเนี่ยมาอยู่ตรงนี้กับลูกทั้ง3คน น้องลูก้านะน้องก้าก็เป็นลูกสาวคนโตใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าจะสนิทกับลูกสาวคนโตที่สุด นะครับแล้วก็ลูก้านี่เขาจะมีความแก่นทะโมน เขาเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความทะโมนเด็กผู้ชายแล้วบางทีก็เสียงดังพูดอะไรก็พูดออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคุณแม่นะครับเขาไม่ชอบบ้างก็จะทะเลาะกับหม่าม้าบ้างข้อดีของเขาคือเขาเห็นใจคนเขาเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างเขาได้ดีมากเลยเป็นเด็กที่เขาจิตใจเขาสวยงามความน่ารักของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า เขาแคร์ทุกคนมากเลยนะตัวผมก็เป็นห่วงว่าถ้าแคร์มากไปเนี่ยอยากให้เขาแคร์ ตัวเขาเองการที่เราสนใจทุกคนเยอะมากเข้าใจทุกคนไปหมดแต่ไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วแบบเหมือนทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากที่จะไม่ให้ลูกพลาดตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีผมและแน่ใจได้เลยว่า <laughs> จะไม่พลาดแน่ๆน้องมาโก้เนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในช่วงโตเป็นเด็กผู้หญิงแต่เขายังเป็น baby อยู่มาโก้เนี่ยยากสำหรับเขาเพราะว่าเขามีพี่ลูก้าเนี่ยทำทุกอย่างถูกหมดเลยแล้วก็ไม่เก่งเท่าพี่เขาเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากจะโตได้เหมือนพี่ลูก้าแต่ก็ทำไม่ได้ในขณะที่เขาพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนลูก้าเลยเนี่ยเขาเองเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียความสนใจ ใช่ไหมล่ะคนนี้มาแล้ว
แม่จะเอาเสื้อ
นี่กำลังสัมภาษณ์อยู่นะเนี่ย ข้อดีของเขาเนี่ยมีอยู่เยอะมากเลยเป็นคนไม่อายเลยนะเก่งที่จะแสดงออกมากเขาแสดงออกเลยเขาไม่สนใจอะไรเลย เขาจะสองคนนี้เขาไม่เหมือนกันเลยนะกล้าแคร์ทุกคนหมดมาโก้ไม่แคร์ใครเลยฉันสนใจแต่เรื่องของฉันก็เป็นสองสาวที่แบบมีความแตกต่างสิ่งหนึ่งที่พยายามที่จะทำก็คือกับลูกสาวทั้งสองคนนะคือพยายามที่จะให้เขาเนี่ยได้รู้แล้วก็แบบได้ชื่นชมตัวเองแล้วก็รักตัวเองได้เห็นว่าตัวเองเนี่ยแบบเขาคือเจ้าหญิงอ่ะเขาคือคนที่แบบสำคัญที่สุดในสายตาของผมอ่ะโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องไปต้องการสิ่งนี้จากผู้ชายคนไหน พอมันไปถึงวันหนึ่งที่เหล่าผู้ชายเนี่ยจะเข้ามาชมเขาจะพาเขาไปที่ที่แบบโรแมนติกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อคนนี้พาเขาไปหมดแล้วเลย ถ้าจะบอกว่าผม spoil ลูกเนี่ยผมคง spoil ด้วยความชื่นชม จากพ่อความภูมิใจที่มีจากพ่อจากผู้ชายคนนี้เนี่ยที่เขาจะหาไม่ได้อีกแล้วเขามันจะทำให้ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยเขาจะต้องพยายามที่สุดเขาจะต้องเข้าไปถึงใจของเขาถึงแก่นแท้ของเขาเลยถ้าจะมาผิวเผินกับเขาทั้งสองคนนะมันทำไม่ได้มันจะทำไม่สำเร็จเพราะว่าหน้าที่นั้นเนี่ยมันถูกทำโดยพ่อคนนี้ไปหมดแล้ว น้องไมกี้เขาก็ยังเล็กอยู่ก็เป็นขวัญใจของทุกคนสำหรับไมกี้เนี่ยเขาน่ารักมากคุณน้ำหวานเนี่ยบ้าเหอะ กี้มันสุดๆ รักมากรักมากบอกเลยสุดๆเลยเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าห่วงเขาน้อยหน่อยแต่ว่าบางทีไมกี้ก็อาจจะต้องการความสนใจจากพ่อบ้างเพราะว่าตัวพ่อเนี่ยก็ไปโฟกัสกับที่พี่สาวสองคนซะเยอะอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเขามาทำให้ผมเห็นว่าการที่เราจะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกชายคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเราเองก็พลาดอยู่ทุกวันแล้วเราก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในขณะที่เขามองเราว่าเป็นอย่างนั้นเราคือฮีโร่ของเขาเราทำอะไรเขาก็บอกว่าชอบไปหมดเลยครับนั่นคือความกดดันของพ่อนะที่มีต่อลูกชายตรงนี้จะทำให้ลูกเขาได้เห็นว่าเป็นผู้ชายที่ควรจะเป็นมันเป็นยังไง